ลืมถ่ายคลิปผู้ไปล่ะ ตอนเขากินอยู่บ่ลืมถ่าย โอ้ หมูมาแก่เอาไปแหละพี่น้องเอ้ย
ไผมาขอเป็นเพื่อน
ผู้สาวบ่เฮ้ย
คือมีฝรั่งนำ
หึ ผู้สาวบ่มาขอเป็นเพื่อนนะหึ สิได้เมียฝรั่งเลยล่าสุดพี่น้องฝรั่ง <laughs> ผู้สาวมาขอเป็นเพื่อนวันนี้แท็ก สาวฝรั่ง
สำบายดี พี่น้อง
ขึ้นเด้อ ขึ้นเด้อ มอนลงนี่ดิ ขึ้นเด้อ กำนม กำนมมัน ขึ้นเด้
ยังมา
ให้ไปเหยียบลอยลงมาบาดนี้บ่ ผมมาอีลอยไปใส่เลย มาป้ากินน้ำ มาหายามาพี่ เอามาบ่วงมา
เอาบ่
บ่วงบ่วงบ่วง
สดกินแล้วเนาะเจ้า
ไปซื้อซีพี่น้องเอ้ยกับน้องวินกับน้องกฐินกับพอดีแท็ก ไปเพราะว่ารับค่าโหลด ไปโรงเรียนแต่เช้าพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำป่าพ่อกับแม่โทรนำอย่าลูกเสีย โทรนำว่าลูกอยู่ไสบ่ซ่าน
เขาเขียนแบบมาเขียนหนังสืออยู่แล้วแล้วมึงอ่ะเราเจ้าไปไปบักทอง
อืม เลยไปปักสองน้ำป่ากลับมารับค่าโหลดบ่ โอ้ย ภูวินพี่น้องเอ้ยปีนี้นางเศษหน้ากับโผนาง เกี่ยวข้าวรับจ้าง ได้เงินเท่าไรปีตะกี้นี่เกี่ยวข้าวรับจ้างดำนารับจ้าง หึ
ดำหน้าจ้างก็สองร้อย
ได้สองร้อยหนึ่งได้เท่าน่ะ วันเดียวน่ะ <laughs> เกี่ยวข้าวเด้
แสนหนึ่ง
เดี๋ยวเช่นเดียวเท่าน่ะ
อืม
ปีหนึ่งน่ะ
อืม
อืม มันก็เก่งอยู่เด้
เขาไปเฮ็ดงานแล้วเด้อผม
หึ ฮะ งานแล้วใช่ก่อน
บ่ ทองแดงบ่ใหญ่ปานนี้ อือ คือได้หลายแต่คนงาม อ่าคือบ่
เขาย่านลูกเสียพี่น้องโทรนำมากินข้าวนำเอื้อย
แบ่งให้
เขาไปรีปลาลูกละ
สบายดีป่ะลุง
ใช้เอื้อยไปทอะไรไปเข้าห้องน้ำ พี่แท็กก็ไปเลยพี่น้อง กำ กำลังหางานให้อุคลุกพี่น้องจ้าเนาะ ถามเอื้อน้องถามหมู่ถามครูถามเสี่ยวอยู่กรุงเทพอีกพี่น้อง อีเสี่ยวอ้ำอึ้งเด้ โทรหาเมื่อคืนนี่สี่ทุ่ม นั่งนอนแล้วว่าซั่นนั่งโทรมาบางเช้านี่ เออเออเฮ้ยเอ็งจะหาให้เพิ่นว่า งานน่ะบ่อึดว่าซั่น ย้านแต่ลูกชายเฮ็ดบ่ได้ สบายดีท่านผู้ชม ย้านแต่ลูกชายเฮ็ดบ่ได้เฮ้ยว่าซั่น อ้าวบ่ได้ก็ลองแหละ แต่งานเลี้ยงงัวก็ยังอยู่ได้เดือนสองเดือนเนาะ สั่นแหละพี่น้องเอ้ย คือทางหนึ่งทางละพันบาทพี่น้อง อยู่อยู่โกนโหลด ทางละพันบาท อ่ะสองหรือสามเฮ้ยสองบ่ สามบ่พอพี่น้องจ้าสีขาวแล้วก็
สีขาวสองถัง
สีขาวสองแล้วก็สี ทะเลแหละอันหนึ่งพี่น้องบ่พอซื้อมาอีกทางหนึ่งปุ้ยพี่น้องเอ้ย ถ้าสีภายในแล้วก็ สิหาเงินติดแอร์พี่น้องแล้วก็ หรือจังใดแล้วก็เอาสิเว้าแจ้งๆซะ อ่าสร้างนะว่าอยากมาเฮ็ดแต่เฮาว่าสิเอางัวให้พี่น้องเฮ็ดแอลเด้อนี่นะ เพราะว่าเฮาน่ะเฮาน่ะเฮาเบิดงบแล้ว สร้างน่ะ สิมาเฮ็ดแอลบัวแอลแล้วก็สาบแอลพี่น้องนั่นแหละ แล้วสิเอางัวให้แล้วก็สิเติมละพันนี่เว้ากับสร้างแต่ว่าจักสร้างผู้ใดสิตกลงมาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะจักถูกหรือแพงก็บ่ฮู้อันนี้ถ้าว่าถูก เขาก็ สิมีอั่นเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดหั้นแหละพี่น้องคำตอบกันเนาะ แต่ว่ามันพอเฮ็ดหั้นแหละพี่น้องมันอยู่ใกล้ บางทีแนวอยู่แนวกินมีหยังก็กินนำกันหั้นแหละพี่น้อง บ่ได้ว่าเจาะจงเนาะ มีหยังก็ถือมากินนำกันมีหยังก็เฮ็ดกินสู่กันสู่กันกิน
มาหิวบัดออกมา
อืม ได้ติ
สบายดี
กูไปหลอกหาคือบ่มี
บ่มีหวาย
กูก็ว่าแล้วอีดำมันได้อย่าบ่วายกูว่าเอาคืนมาเงินกู
ยังเฮิงแล้วกูซื้ออันเฮ็ดเพื่องบ่แห้ง
ซื้อขี้แม่ยังอีก ให้เงินตั้งร้อยบาท ไปแล้วหมู่มาชวนเอาไปล่ะ กูว่าใจเอ้ยมึงก็หางานให้หมู่มึงแน่หมู่น่ะก็สื่อใจ เออวันที่สิบเจ็ดนะฮะสิลงแม่เออมึงหาให้บักแท็กแน่คันมันหม่องมึงหม่องมึงเฮ็ดงานมันเอาคนน่ะก็มึงเอามันไปนำแน่
บางอันนี้นะ
เออ ตะกี้น่ะไม่เห็นงานร้านอาหารพายหางานให้มึงหามลุงเฮียงผัวเจ อันนี้เด้ผัวไอ้ตูนน่ะเด้
ว่าอืม ก็ลูกนางหงอันนี้ก็ได้
หงนั่นลูกมันกกอันบ่าวป่งบ่
อืม
กูน่ะบ่จักเขา
เขาเฮียนรุ่นเดียวกันแม่มัน
กูรู้จักแต่อีอุ่นไอ้เฮียง แล้วก็หมออันหยังผู้ชายน่ะน้องอีอุ่น แต่ผู้หงน่ะบ่จักเขา
เขาเฮียนรุ่นเดียวกัน กับแม่มันน่ะ
อืม มึงได้อยู่สวรรค์
ได้
เออได้แล้วกูจังว่าบ่ซื้อนะกูซื้อแต่หวานนี่มากิน กูว่าแล้วกูเห็นแต่ผักหวานไว้นะกูบ่เห็นอีดำบ่ได้ไว้แท้ๆกูว่า
ก็เจ้าว่าไว้น่ะจะมามื้ออื่นเยี่ยว
มื้ออื่น
พอบ่ได้ก็ไปจะได้มื้ออื่นข่อยได้มื้อนี้ว่ะ
ให้เจ๊ดำเงินร้อยบาทพี่น้องไปซื้ออันหวายกับผักหวานมาแกงใส่ผ้าขาวให้ยายมั่งมื้ออื่นวันศีลเพ่งพี่น้อง เฮาก็ได้ตั้งแต่ อันหมากผู้แกงคูนปูนพี่น้องแล้วก็มาแคมตะลุกเนาะไปใส่บาตรให้เพิ่นมื้ออื่นพี่น้อง พอดีแท็กก็ใส่บาตรให้ยาพ่อใส่บาตรให้ยายมั่งนะไส นี่แต่ยาพ่อได้ได้กินว่าซั่น
แต่น้อยก็ลง
<coughs> แต่น้อย บักวินก็เฮ้ยไปนำป้าซื้อน้ำให้กินจอกหนึ่งเฮ้ยอยู่เด้ยังๆอยู่
เอามากับป้าน้ำเตะนี่
ไปนำป้าว่าป้าให้กินน้ำก็ให้พรป้านะแม่หายแนวใดเพราะว่าอ้าวลูกอีใต้หนาวมึงมึงให้พรบ่เป็นติหายแนวใดเพราะว่าให้พรน่ะ
ซื้อว่าโลหนึ่ง
หอมบ่เบิดซ้ำ
กับน้ำพอดีหกสิบพัน
น้ำยัง
หวานกับน้ำมันน่ะ
อ๋อหกสิบหกสิบพันผูก
อืมเจ้าหาพันน่ะบ่ได้แล้วก็จะว่า
เขา เขาก็มากินลูกศิษย์แล้วเขาก็ไปแล้วจะแก่กันไปไสไปเล่นสาวว่าซั่น
เรียนนี่สิ
เออโอ้ยจะแม่นสาดพี่น้องเอ้ย
บ่ไปปากช่องนั่นได้หยัง
น้ำปัดก็คิด
เข้าไปย่างตลาดนำป้าได้กินได้กินน้ำปั่นกับลูกชิ้นป้าก็บ่มีเงินหลาย
เอาอันนั้นก็อัน
ได้กินส่ำนั้นแหละ
อันนั้นก็แม่แม่แม่บ่ได้ไปนำบัดอาบ่าวสิขึ้นรถเพราะว่าไปขึ้นรถนำป้าว่าไปไปเลาะตลาดนำประดมก่อน
อือขึ้นไปก็ได้สีถังหนึ่งหั้นแหละต่างจะขึ้นไปใส่ซื้อแนวใส่บาตรนำพี่น้องจ้ามื้ออื่นคันสิตื่นทันเด้อพี่น้องว่าบาปใส่หัวแต่ว่าบ่เคยขาดจักศีลเนาะพี่น้องเนาะพอแต่ถ้าแม่เพิ่นเสียมาก็สิฮอดปีแล้วพี่น้อง
อีแค่แบบบ่ได้ว่าจะไปสิเอาหยัง
ถ้าเวียกจำเป็นอีหลีจั่งขาดพี่น้องจ้าคันขาดแล้วคือจั่งว่าจักเป็นแนวใดคิดเอาหม้อ
เลี้ยงไก่
ผีอาเข้า
ไอ้แม่อยู่กินโลดกินโลดมันสิละลายแล้วหั่นนะให้พรป้าแหน่ได้น่ะให้มึงดูหะเอาเว้ามึงดูหะ
ให้อยู่ดีมีแรงได้หลาย
ว่า ว่าแนวใดอีก
ให้มานเงินมานทอง
อ้าเอ้ยสาธุ
บ่แม่ยายมีน่ะแม่ยายมีน่ะฝากฟังน้ำอันน้ำแม่กระเทยนมโตบ่
ผ่าน
ฮะ
ผางมึงกับอีว่าบ่ <laughs> แม่ใหญ่หมีนี่ก็เนาะ
แม่ยายมีก็คันเบิ่งคลิปก็จะสิไปเตะแม่ยายมีสิหัวเนาะ
เออได้ไหมมากินข้าวเพลนำป้ามาตอนเย็นตอนเพลเลยบ่ได้เมื่อเลย
เขาว่า
บ่ฮ้องบ่ได้แม่ยายมีสิขึ้นมาบัดนี้
เขาว่าสิ
ถึงปานใดแม่ใหญ่หมีเว้าว่าแนวใด
แล้วว่าบ่ช่วงดำนาก็เกี่ยวข้าว
อืม
อ่าเว้าสองความคักๆมึงสิได้พ่อใหญ่คักๆเออคันเราเว้าสองความมึงสิได้พ่อใหญ่คักๆบัดนี้นะ
อืม เราบ่บอก
บ่เอา
อือ
บ่เอาพ่อใหญ่สิเอาแต่แม่ใหญ่นะอืมก็ไปก็เข้าไปซื้ออั่นดอกกะหล่ำเฮ้ยสิมาผัด
อ้าว บ่ามีว่าสิเมื่อถ่ายคลิปฝนตก
บ่ได้หุงบ่ได้นึ่งข้าวฝนก็ปกเปกปกเปกมาพี่น้องเอ้ยอืมไปอีกแล้วโอ้ย
แล้วรถกำลังลงน้ำสาง
ฮะ
มันมื้อเช้าพอจังบุญเด้อเฮ้ย
หึ
เขาชุกอ่ะจักจันห้องเสียๆลงเมื่อแล้วไปปล่อยงัวปล่อยควายปล่อยคอกยังไปปล่อยของตัวเองน่ะย่างลงสางน้ำพอเต็มสางปลออยู่
กินหมูเบิดแล้วบ่เฮ้ย หมดหมด
อืม
พอดีไหลลังก็ลงกับอ่ะ รถมันที่สว่างน้องนางมน
แล้วมึงได้อิหยังซะสิเฮ็ดผ้าขาวบ่หรือจั่งใดเดี๋ยวนี้
มาเฮ็ดให้แล้วเฮ้ย
แล้วมึงได้อิหยังซะ
ได้เฮ็ดอันนี้กะหวานอันนี้แล้วก็สิแกงไก่หั่นแหละ
อืมนั่นแหละผักอีตู่ในตู้ขึ้นไปเอา
มันบ่ได้วายหั่น ไอ้ตู้กูก็มีอยู่
เออกูซื้อมาสามมัดห้าพันกีบซื้อแต่มื้อพู้นแหละมื้ออั่นแกงหวายหั้นเด้
แกงไก่แล้วพอจะเห็นผัก
อืมแนวเพิ่นมักก็บ่มักอันอันบ่มักสาคูข้าวตาเขียดนะพี่น้องข้าวไข่เขียดมักมักลอดช่อง
โลสามสิบแต่ละใดเจ้าหามันบ่ละ
หวานนะอืมอิหยังก็แพงยังว่า
กระทั่งหน้ามันบาดนี้เอาไว้หน้าพอดีหกสิบพัน
ตายจั่งให้กินบ่แม่นพี่น้องแต่เป็นคนน่ะก็ซื้อมาบ่ซื้อมาน่ะความกินน่ะจนเพิ่นว่าหล่าอย่าซื้อเลยเด้อโอ้ยแม่ตายบ่ได้กินนะแม่อยากละกินพวกเป็นคนเลาก็บ่ต่อพี่น้องเอ้ยก็สิบ่หลวงบ่หลายดอกซื้อก็ส่ำกินนั่นแหละพี่น้องแต่ผู้เฒ่าเพิ่นประหยัด
เป็นคนบ่มักกิน
บ่มักกินบ่มักซื้อพี่น้องเอ้ย
บ่ บ่มักกินตำติ๊กตำไต้ผู้เฒ่าโบราณ
แม่นบ่มักกินตำติ๊กตำไต้เฮาผัดกินนะพี่น้องเอ้ยตกลงท้องจั่งเป็นของเฮาก็บ่ได้ว่าเออสิกินอะลิอะลอนะพี่น้องก็กินอยู่ก็บ่ได้ว่าเออสิกินคือแบบฟุ่มเฟือยหั้นนะคือไปในนี่ก็ซื้ออันนี้แหล้วนี่ลูกชิ้นหวานเท่านี้แหละนี่เบิดกี่บาทนี่ก็ถุงละเท่าใดถุงละสิบพันก็บ่ฮอดซาวบาทซ้ำมีนี่ก็
นั่นน่ะนั่นกระทงน่ะ
อิหยัง
ยังไงสิบทงมาบ้านเรามีเห็ดได้สิบสองหรือสิบสี่สิบสอง
อิหยัง มีเฮ็ดขาย
บ่มีมาพัดอะไร
อืม
สาวเอื้อขึ้นไปส่ง
น้ำเหลือ
อืม
น้ำเหลือแต่มื้อพุ่นน่ะอืมผัดขายบัดนี้
มาเมียขึ้นไปส่งอุ้ยอีเอื้อขึ้นไปส่งเพื่อนอันอีเคนซองอะไร
เขาสั่งบ่
อืม
อืมเก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อน่ะมืดๆพี่น้องตอนนี้นะลมๆเนาะปกเปกปกเปกมาพาไปแล้ว
มันมาเลย
อืม
คือคือจะนั่น
ส่ำนั่นแหละพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี